ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Edwin X นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Edwin X นะวันนี้เราจะมาทำการจัด tier list กันในตำแหน่ง ADC patch 6.2H patch สุดท้ายก่อนที่เราจะข้ามไป patch 6.3 นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับใครเอ่ย
เอลลอนครับ
เอลลอนนะ ชื่อเล่นมันชื่อเพียว แต่มันในเกมมันชื่อเอลลอน แล้วก็ <laughs> เป็น Challenger ในตำแหน่งใน PC แล้วก็ในนี้นะใน Wild Rift โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ ในตำแหน่ง ADC ครับผม จะเติมเกมทั้งที เลือกร้านดีๆ ไว้ใจกันยาวๆ Rooftop Gaming เติมเกมได้ 24 ชั่วโมง มั่นใจปลอดภัยเติมไวเติมเร็ว ไม่ต้องกลัว refund เพราะร้านนี้จดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย จะ inbox เพจ add ไลน์หรือเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้หมด มีบริการเติมแบบ ID Pass ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ LOL Wild Rift หรือ TFT นะ เกมอื่นก็มีเพียบเติมได้ทุกแนว เกมไหนฮิตเราก็จัดให้ อย่าลืมกดติดตามเพจร้านไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรเด็ดก่อนใคร แล้วเจอกันครับ โอเค ภาพรวมของ ADC นะ ใน patch ปัจจุบันเนี่ย มันโดน nerf ไปเยอะ คือ patch ก่อนหน้านี้Bloodthirst มามาก ๆ เลย มีแต่ ADC ออก Bloodthirst ADC ออก Collector เน้นต้นเกม เน้นในการยืนเลน เน้นชนะเลน เน้น snowball ADC ใน patch ก่อนหน้านี้ มัน buff crit ของ ADC มา ไอเทม crit นี่คือมาหมดเลย Bloodthirst ก็คือหนึ่งในนั้น แล้วคราวเนี้ยมันเอา Shieldbow ออกไป แล้วมันเอา passive ของ Shieldbow ไปใส่ใน Bloodthirster แทน คราวเนี้ยไอเทม Bloodthirst ก็คือกลายเป็นไอเทมชิ้นแรกที่ ADC ทุกคนควรจะออกกันใน patch ก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็น League of Bloodthirster ไปอยู่ช่วงหนึ่งเลย แม้กระทั่งแบบพวก Assassin ยังหยิบไปออกอะคิดดูดิ พวกโยเนะพวกวิเอโกอะไรพวกเนี้ยยาสุโอะพวกเนี้ย Bloodthirst คือมาหมดเลยนะ และเขาก็ nerf มันไป กลายเป็นยุคที่ปัจจุบันเนี่ย Bloodthirster ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เอาไว้ออกประกันแทน ไอเทมชิ้นแรกแต่ก่อนอ่ะมันเป็น Bloodthirster ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นอย่างอื่น เป็น Collector เป็น Essence Reaver เป็นเน้น damage มากกว่าที่จะเป็นเน้นการตายนะ มันน่ารำคาญจริงอ่ะเวลา Bloodthirst เด้งอ่ะแล้วแม่งแบบเป็นโลขึ้นมาเยอะๆนั่นแหละนะ ฉะนั้นอ่ะ patch เนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง patch ที่ ADC ไม่ได้เป็น number one แล้ว number one ใน patch ปัจจุบันก็ยังเป็น mid lane กับ jungle ที่คอยจะเป็นตัวแบกเกมอยู่นะ แต่ว่าอันดับ2นี่ก็ AD แหละ แต่ว่า AD ก็ต้องนำเกมนำเลยนะ ถึงจะแบบว่าแบกเกมได้ แล้วก็แชมเปี้ยนที่เก่งๆ ก็ยังเป็นแชมเปี้ยนที่เป็น mid range คือเก่งตั้งแต่ช่วงกลางต้นเกมรักช่วงต้นเกมก็คืออีกพวกหนึ่ง แล้วก็พวกกลางเกมจนถึง late game ก็อีกพวกหนึ่ง mid range เนี่ยคือเก่งตั้งแต่ช่วงกลางเกมเป็นต้นไปอ่ะ AD พวกนั้นจะคือจะเก่งมากเลยนะ ประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยไหมเพียว
ได้ได้ได้
ตัวแรกครับผมเคทลินนะ อ่ะ ก่อนเลย
เคสลินนี่น่าจะ A เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เก่งมากเลยเมื่อก่อนนี่แบบช่วงที่สัก4-5 patch ที่แล้วให้ tier S เลยแต่ช่วงเนี้ยคือ มันเล่นแบบ sup ตัว heal เงี้ยมัน heal เยอะอะไรเงี้ยคือ sup mage sup อะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยเล่นกันแล้วคือมันแบบโดน poke อะไรเงี้ยก็ heal ต่อให้ดันเลนมากๆก็โดนปากแกงอะไรเงี้ยคือตัวมันก็ยังเป็นเลนบูลลี่ที่เก่งอยู่แหละแต่ว่าก็คือช่วงนี้ sup บางตัวที่ว่ามันแบบพวก sup heal มันเก่งขึ้นอ่ะตัวนี้มันก็เลยแบบอ่อนลงอ่ะมันน่าจะ tier A แหละไม่น่าจะลงไป tier B อ่ะตัวมันเก่งอยู่มันกดเลนได้อยู่
ผมยังให้เคทลินเนี่ยเป็น A ถึง A บวกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ แต่ก่อนที่เพียวบอกว่าเก่งกว่าเสริมนิดนึงคือมันไปคู่กับตัวอะไรก็ได้ โดยเฉพาะมิริโอเนี่ย โอ้โหแบบน่าเกลียดมากเลยอะยิงโคตรจะไกล poke lane ดีมาก ไปคู่กับลูลูก็โหดโหด คู่กับแมวนี่คือยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่ patch ปัจจุบันอะมันโดน nerf ไปพอสมควรนะ ก็ nerf ทั้ง Ardent Censer ด้วย nerf ทั้งมิริโอด้วย แล้วก็ Bloodthirst ก็คือ item หลักของมันก็คือโดนไปด้วยนะดังนั้นน่ะเต็มที่เลยนะ ให้ A ครับผม เห็นด้วยกับเพียวนะครับผม ต่อมาคอกี้เพียว
ฮอกกี้นี่ไม่ A ก็ A บวกอ่ะคือต่อให้มันโดน nerf มาแต่ passive มันก็โกงไปหน่อยอ่ะหมายถึงว่ามันตีความเสียหายจริงเงี้ยแล้วก็ช่วงเนี้ย fighter มันก็เริ่มเล่นกันเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้ามันแบบฆ่าคอกี้ไม่ตายเนี่ยก็ลำบากอะตัวเนี้ยไม่ A ก็ A บวกอะคือยิ่งเลนมันแบบผ่านด้วยอะไรเงี้ยก็ยิ่งเล่นง่ายเลยข้อเสียอย่างเดียวคือระยะมันสั้นอ่ะคือถ้ามันอีกทีมันไม่วิ่งเข้าหาตัวนี้ก็ลำบาก
ผมว่าคอกี้เนี่ยข้อดีของมันเลยนะแต่ก่อนอ่ะมัน S แต่ก่อนช่วงที่มัน rework ใหม่ๆเนี่ยคือโคตร S เลย เพราะมันแรงสุดๆเลยนะ แรงเนี่ยมันตีเป็น true damage ไงแล้วคราวเนี้ยมันก็ nerf เรื่องของ damage มันลงไป แต่ก็ยังแรงอยู่ดี แล้วก็หนีได้ด้วย skill 2มันพอแบบว่าโดดหนีชาวบ้านได้ด้วยนะ แต่ผมว่าในเลนมันเล่นยากไปหน่อยวะใน patch เนี้ยนะ มัน damage มันขาดขาดในช่วงต้นเกมมันฟาร์มยากอะแต่ถ้าเกิดว่ามันผ่าน lane phase ได้ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะ เต็มที่นะให้ A นะไปอยู่คู่เคทลินนั่นแหละเห็นตรงกันนะเพียว
เออ A ได้ A ได้
ต่อมาไคสะโอ้โหคนรักเก่าอ่ะเหมือนไคสะคือแฟนเก่าอ่ะคือเรากลับมาเจอเขาทีไรก็ยังนึกถึงเรื่องเก่าๆแต่ว่าเขาก็คือคนที่ไม่ใช่แล้วใน patch นี้ไม่ใช่เลยแต่ก่อนมันคือ S มาหลายๆ patch เลยนะแต่ patch เนี้ยผมพูดตรงๆเลยนะว่าไคสะแม่งแบบเล่นยากขึ้นเยอะเลยมันใน lane phase มันไม่เก่งเลยแล้วกว่ามันจะกลับมาเก่งได้คือ item 3ชิ้น4ชิ้นอะช่วง late game ไปแล้วอะแต่ late game ยังเก่งสุดๆอยู่เลยนะแต่ว่ามันต้อง late จริงๆไงไคสะมันถึงจะเก่งได้แล้วก็เกมมันเป็นเกมต้นเกมที่เน้นการชนะเลนไคสะคือไม่เหมาะกับ meta เลยนะคุณจะโดนลีซินตบคุณจะโดนวีโก้ตบโดนคาสิกกระโดดซวกเงี้ยไคสะคือเหนื่อยครับเล่นยาก patch นี้นะเต็มที่นะไคสะคือ B เพียวคืออะไรอะตาเพียว
โอ้ย C อยู่แล้วตอนเนี้ยมันไม่แบบคือเลนมันก็แย่แล้วก็ late game ก็สู้พวก hyper carry ก็ไม่ได้แล้วก็คือถ้าเลนมันแย่อะไรเงี้ย sup มันก็เล่นยากยิ่ง sup มันเล่น sup เลี้ยงอะไรเงี้ยคือเจอเลนบูลลี่ก็แพ้เจอพวกตัวฟาร์มก็แพ้เจอตัว all in ก็อาจจะพอสู้ได้หน่อยแต่ว่าก็คือแบบมันหยิบมาก็คือเหมือนโดนชกอ่ะ <laughs> คือหยิบมาก็คือแบบให้อีกทีมมันแบบเล่นง่ายมากขึ้นอ่ะเขาว่าตัวนี้มันแบบค่อนข้างหนักเลยอ่ะแบบ item build มันก็กลายเป็น item build Bloodthirst อะเมื่อก่อนมันออก on hit อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ item มันไม่ค่อยดีด้วยอะสำหรับตัวไคสาเขาว่าตัวนี้เล่นยากมากเลย เขาให้ C เลย
เดี๋ยวให้ C ผมให้ B นะ ผมมันเกรงใจอยู่ไงเกรงใจว่าแต่ก่อนมันคือคนรักเก่าแต่ก่อนมัน S B ครับผม <laughs> หักคอเพียวนิดนึงขอโทษผมขอโทษแต่ว่าผม
ไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องให้ B จริงๆนั่นแหละ ต่อมาลูเซียนไอ้เนี่ยอีกหนึ่งตัวที่เหมาะกับ meta มากๆเลยนะรู้ปะลูเซียนเนี่ย win rate ไม่แย่แล้วก็ pick rate ก็คือ 13% นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะดูดิเนี่ยอ่ะเนี่ย win rate นี่ก็ประมาณ 50% นะแล้วก็ pick rate อยู่ที่ 13% เกือบ 14% นี่ถือว่าดีเลยถือว่าดีพอสมควรแต่ว่ามันไม่สุดนะลูเซียนเนี่ยปัญหาของมันคือเรื่องของ mana ที่มันใช้ mana เยอะแล้วก็ late game มันไม่ได้เก่งเท่ากับพวก hyper carry ตัวอื่นแต่ว่าเรื่องการ snowball เรื่องการชนะเลนเนี่ยทำได้ดีเลย A บวกครับลูเซียนเพียวว่าไง
ตัวนี้ต้อง A บวกอ่ะเพราะว่าตัวมันเก่งมากเลยเล่นแบบ all in ทีคือแบบยิ่งตอนเนี้ยคือ Essence Reaver มันได้ชีนมาเงี้ยตัวมันเก่งมากเลยแบบ วิ่งเข้าไปยิงทีแล้วก็ยิ่งคู่กับนามิคู่กับยูมิพวกตัว top tier ของ support เนี่ยก็คือแบบมันชนะเลนง่ายมากเลยตัวนี้มันแบบคือถ้าปัญหาอย่างเดียวคือมันเล่นคู่ถ้าไม่ได้คู่ยูมิกับคู่นามิมันก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยอ่ะคือมันเล่นคู่ sup tank มันก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันก็ ถ้าคู่สองตัวนั้นก็ค่อนข้างเก่งมากน่าจะ A บวกแหละ
ด้วยครับผมต่อมาเซน่า support เอ้ยต่อมาเซน่า ADC นะก็ไม่มีคนเล่นใน patch นี้เลยเพราะว่าเซน่าเล่นเป็น support เก่งกว่าเก่งเลยอ่ะเก่งสุดๆเลย sup เซน่าเนี่ยเพราะว่ามันเวลามันเล่นเป็น AD มันจะไม่ค่อยได้วิญญาณถ้าเล่น AD อ่ะมันต้องไปคู่กับพวก sup damage ซึ่ง sup damage อย่างลักอย่างนอติลุสเอ้ยไม่ใช่อย่างลัก อย่างอะไรนะกากัตพวกเนี้ยหรือว่านาซัตเนี่ยมันตก meta ไปแล้วที่เป็น ADC สำหรับเซน่านะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ C ครับผมมีแต่เมนเล่นเพียว
เซนน่า AD นี่คือหมายถึงเซนน่าฟาร์ม creep เหรอ
ใช่เซน่าฟาร์มคีป
โอ้ถ้าเซนน่าฟาร์ม creep ก็ให้ C ไปเลย ตัวมันต้องตีฟังอ่ะมันถึงจะ ได้ประโยชน์อ่ะเอา C ไปเลยนี่หนักเลย
ต่อมาเอสเรียลครับมันเพิ่ง buff มาแต่ผมพูดเลยว่าเอสเรียล buff มาก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่เก่งอยู่ดีรู้สึกว่าในเลนมันอ่อนไปหน่อยอ่ะใน patch นี้นะมันไม่รู้ว่ะคือแบบจะพูดยังไงดีวะเอสเรียลนี่มันต้นเกมอ่ะมันคือจุดเด่นของมันคือต้นเกมเว้ยแล้วมันแรง แต่พอ late game ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เก่งเท่ากับ hyper carry ตัวอื่นมีข้อจำกัดเรื่องของ mana เข้ามาเอี่ยวด้วยนั่นแหละผมมองว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะอยู่ B นะเอสเรียลเพียวว่าไง
ก็ตอนนี้เขาให้ A บวกเลย buff มันเห็นผลมากเลยคือลองไปเล่นดูอ่ะคือ damage มัน boost แบบเยอะมากเลยในเลนอ่ะคือแบบคือถ้าเกิดแบบเคลียร์เลนง่ายเจอ
ไม่รู้อะ
AD ทีมไม่แบบตัวฟาร์มเงี้ย
แล้วเราเล่นกัน
คือมันชนะง่ายเลย
ไม่ผมก็ชนะเลยผมเจอ 3-4 คนเล่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเจอเอสเรียลอีกฝั่งที่เขาเล่นไม่ค่อยเป็นมั้งผมไม่เคยแพ้เลยเอสเรียลเลยนะ
มันเป็นตัวฟาร์มหมายถึงว่าความจริงตัวมัน scale late อยู่นะแต่ว่า เอาจริงคือมัน buff มามันเห็นผลมากเลยตอนเนี้ยเพราะมันค่อนข้างแรงอยู่อะ
เกี่ยวให้ A บวกผมให้ A เอ้ยผมให้ B มันจะอยู่ A นะเอสเรียลยังเก่งถ้างั้นยังเก่งอยู่ ต่อมาแอชแอชนี่ก็หายหน้าหายตา เพราะว่า damage มันน้อย เป็นหนึ่งที่ damage ในเกม ในการเล่นมันน้อยมากๆเลยแอชเนี่ย ข้อดีมันก็คือเรื่องของ slow แล้วก็ ultimate ที่เน้นการแบบเปิด fight อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเรื่อง damage นี่คือผมว่าแอชเนี่ยตั้งแต่มันปรับมาใหม่อะที่มัน rework มาใหม่อะมันก็ดีขึ้นในช่วงนั้นแหละ เพราะว่า item cri มันมาพร้อมกันไง แต่ว่าพอตอนนี้ item cri มันโดน nerf ไปก็หายหน้าหายตานะ เต็มที่นะ A ถึง B อ่ะผมว่า ใจดีก่อนแล้วกันให้อยู่แอชว่าไงเพียว
เออเขาให้บีอ่ะตัวเนี้ยเขาว่าเล่นยากไปหน่อยอ่ะหมายถึงว่าเลนมันผ่านอยู่แล้วตัวมันเล่นเลนง่ายแต่ว่า คือเขารู้สึกว่าพอมันมี cleanse อะไรเงี้ยแล้วมันบวก ulti มันก็เล่นยากอ่ะแต่ว่าก็คือข้อดีมันคือมันมี slow อ่ะยิ่งถ้าเกิดช่วงนี้มัน เล่น fighter กันเยอะๆด้วยตัวมันค่อนข้างโอเคอยู่อ่ะแต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่ดีตัวเล่นตัวอื่นดีกว่าน่าจะบีอ่ะ
อันนี้ก็ผมให้ A ถึง B ฉะนั้นน่ะไปอยู่ B ได้นะ ต่อมาซาย่า โอ้โหซาย่าเคยเป็น S คู่กับไคสะในตำนาน ตลอดกาลและนานเทินแต่ก่อนนะคือ S เลย patch นี้ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันฟาร์ม ในเลนยากไปหน่อย เพราะว่ามันแบบในเลนไม่ได้เก่งขนาดนั้นสำหรับซาย่านะ ถ้าไม่ใช่ main ที่แบบว่ารู้วิธีการเล่นของมันนะมันเล่นยาก แล้วก็ ultimate เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะหลบหลบหลบทุกอย่างได้ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่ mobility ดีขนาดนั้นไง แล้วก็ snowball มันโดน snowball ง่ายด้วย มันต้องอาศัย3ชิ้นขึ้นไปอ่ะถึงจะเก่งสายา A ครับผมเพียวว่าไงสายา
เพราะว่าสายยานนี่น่าจะ A บวกได้เลยแต่ว่า A ก็ได้นะหมายถึงว่า A ถึง A บวกได้แหละเพราะว่า คือมันตัวมันแบบเจอตัว all in มามันก็เล่นง่ายแบบเจอลูเซียนเงี้ย มันก็รวบสู้เลยอะไรเงี้ยคือถ้ามันแบบเจอพวกป่าแบบคลาสสิกอะไรเงี้ยมันก็เล่นได้อะไรเงี้ยคือตัวมันกลายเป็นตัวเคาน์เตอร์อีกทีมอะแต่ว่าถ้าเกิดมันเจอแบบพวกอีกฝั่งเล่น mage เล่นตัวระยะเงี้ย ระยะมันก็เล่นยากเพราะระยะมันไม่ไกลอะ ระยะมันสั้นอะมันต้องได้ตบอะน่าจะ A ไม่ก็ A บวกเนี่ยแหละ ค่อนข้างดีอยู่หยิบมามีประโยชน์แน่นอน
เกิดว่าเพียวให้ A บวกผมให้ A บวกได้ครับผม ต่อมา โอ้โห ไม่เห็นแล้วว่ะไม่ค่อยเห็นอะไรในแผ่นเนี้ย APC ระเบิดของเรา Six APC ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ไม่ค่อยเจอเลย มันต้องไปคู่กับเซนน่า Six APC อ่ะ ฉะนั้นอ่ะผมว่าเล่นยากไปหน่อยแผ่นนี้นะ C ครับผมมีแต่ main เล่นถ้าเรื่องความเก่งผมให้ B ว่ะปานกลางมันยังแรงอยู่นั่นแหละ Six APC เพียว
เอาว่าน่าจะไม่ B น่าจะ B นะ ให้ C ก็ได้นะเพราะมันไม่มีคนเล่นจริงๆนั่นแหละมันเป็น main เล่นน่ะแต่ว่าถ้าถามว่าตัวมันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่มากนะมันก็เคลียร์เลนเรื่อยๆได้อยู่อะ
ให้ B ตรงกันครับผม ต่อมามิสฟอร์จูนเพียว
มิดฟอร์จูนนี่ก็คือตัวมันเก่งเลนแล้วก็ ulti มันก็ มันก็ดีนะแต่มันเจอซีเรียสอะไรพวกเนี้ยมันก็ลำบากอะแต่เอาจริงก็คือตัวมันชนะเลนง่ายมากเลยก็คือแค่ skill หนึ่งอะไรเงี้ยก็ยิงตัวมันเก่งอยู่นะน่าจะ A ได้นะแต่ว่าไม่น่าถึง A บวกอะ
ด้วยกับเพียวนะ เพราะว่ามันกดเลนดี มันผ่านเลนดีมาก แล้วก็ถึงแม้และแล้วก็ item meta ปัจจุบันอ่ะ มันคือ Collector ไป Collector คู่กับ Miss Fortune นี่ก็น่าเกลียดชิบหายเลย ultimate นี่ก็โอ้ แต่ต้องยืนให้ดีนะ ultimate มันต้องแบบว่ายืนในบทดีๆอ่ะ เออ ยืนตำแหน่งที่ดีอ่ะ นั่นแหละนะ A ครับผม ต่อมา ดาเวน ดาเวนนี่ก็ผมพูดตรงนะ ถ้าพูดตรงๆกันนะมีแต่ main เล่น ดาเวนอ่ะมีแต่ main เล่น แต่ถ้าเรื่องความเก่งอ่ะ ประมาณ B ได้อยู่ ให้ B ครับผม เพียวว่าไง ดาเวน
ผมว่าดาเวนตอนนี้เล่นยากมากเลยเพราะว่าทีมมันเล่นหมายถึงว่าตอนนี้ meta มันทำให้ดาเวนมันเล่นยากอะดาเวนน่าจะ B แหละเอาจริงก็คือเกือบจะตก C นะเพราะว่าเขาว่าตัวมันเล่นยากมากเลยตอนเนี้ยแต่น่าจะ B แหละ
ต่อมาซามิล่าเพียว
อามิล่านี่น่าจะ A บวกอะคือตั้งแต่ที่มัน buff passive มาคือมันเล่นง่ายมากเลยไอ้ที่ว่ามัน buff passive ให้มันวิ่งไวขึ้นนะ คือมันทำให้มันไล่ง่ายกด combo ง่ายขึ้นแบบมากๆเลยแต่ปัญหาอย่างเดียวเลยคือถ้าตัวนี้เจอซีเรียสมันทำให้ combo ไอ้ passive มันอะมันติดยากมากเลยเพราะว่าไอ้ skill auto attack มันอะ มันทำให้ passive มันไม่ทำงานอะมันทำให้เปิด ulti ยากตัวนี้มันก็ต้อง snowball ด้วยแต่ค่อนข้างเก่งมากอยู่อะมันแบกเกมได้เลย A น่าจะ A บวกอะ
แอบเห็นด้วยนะ แต่อย่าลืมนะว่าข้อมันเป็นแพ้ซีซีหนักๆเลย แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าแพ้ซีซีหนักๆมันก็เป็นดาบสองคม เพราะว่าซามิล่าเนี่ย มันเก่งเวลามันไปกับซีซีไปกับที่พวกเตรสตอติลุสบัวอะไรพวกนี้มันเก่งมากเลย เพราะว่ามันจะเพิ่มเรื่องของ passive stun ในพวกนี้ใช่ป่ะพวกซีซีอะไรเงี้ย แล้วก็พอมัน buff passive ของซามิล่ามานี่คือทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ฉะนั้นดังนั้นผมว่า A บวกได้ครับผมซามิล่าแผ่นนี้ จิน โอ้โหแม่ง ตัวน่ารังเกียจเลยอะจินเนี่ย ที่น่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะมันแรงแรงเวอร์ไปบ้างเลยแรงเลนก็เก่งนะจินเนี่ยทำเป็นเล่น ถ้าเกิดมา snowball คือแบบสุดๆอะแรงมากแถมให้ A บวกนะเพียวว่าไงจิน
โดยจินนี่ค่อนข้างเก่งเลยเขาให้ A บวกเหมือนกันคือเลนมันง่ายมากๆเลยคือเลนมันแค่ปา skill หนึ่งอะ creep มันก็แทบจะหายหมดแล้วมี skill สามเคลียร์ creep ด้วยอะไรเงี้ย คือค่อนข้างเก่งมากเลยนะแต่ว่าถ้าถามว่า ถ้าเกิดเกมมันตามเนี่ยก็เล่นยากอยู่อะแต่ว่าค่อนข้างดีอะน่าจะ A บวกได้เลย
ต่อมาเซริเซรินี่ก็โคตรแห่งโคตร hyper carry ต้อง late game จริงๆอ่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะ buff มามันก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะโดยส่วนตัวนะ ให้ B ครับผมเซริต้องใช้3ชิ้น4ชิ้นขึ้นไปถึงจะเก่ง
โจเซรีน่าจะ B เพราะว่ามันช้าไปอะหมายถึงว่ากว่ามันจะเกิดอะมันใช้เวลาเยอะเกินไปอะและเลนมันก็ถ้าอีกฝั่งมันแบบ snowball อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเกิดไม่ทันอะน่าจะ B แหละ
เห็นตรงกันครับผม ต่อมา จิงส์ จิงนี่ก็ยังเก่งอยู่ แต่ว่าผมพูดอะไรว่า hyper carry มันเล่นยากใน patch เนี้ย มัน nerf crit ไป nerf Bloodthirst ไป แล้วก็ต้องใช้เวลาฟาร์มพอสมควรเลยนะ 3-4 ชิ้นเหมือนกันสำหรับจิงนะ แต่ว่าผมว่าเก่งเก่งกว่าไดเวนเก่งกว่าเซรีแหละ ผมว่าที่อยู่ tier ประมาณ tier เดียวกับเคทลินอะ tier A ได้นะเพียว่าไง
จริงนี่ถ้าเมื่อก่อนอะมันเป็นเขาเป็น hyper carry ที่เล่นได้แต่ว่า
S S เลยอะแต่ก่อนอะ S เลย มันโดน
เออแต่ว่าตอนเนี้ยมันเขาว่ามันเล่นยากอ่ะเขาว่ามันเจอพวกลูเซียนเจออะไรพวกเนี้ยมันไม่ไหวอ่ะเขาเป็นเขาค่อย
nerf ไป
B นะคือตัวมันแบกได้อะถ้าเกิดมันได้ฟาร์มอะแต่ว่าคือเขาว่า item build มันแปลกๆอยู่อะมันไม่ค่อยดีอะตรงที่ว่า item มันโดน nerf เยอะโดน nerf เยอะมากเลย item ของจริงตอนเนี้ย
ถ้าเกิดว่าเพียวให้ B หรือไม่ A B ได้นะ มันโดนลืมผมลืมไปว่ามันโดน nerf เรื่องของ damage เป็น4 damage ด้วยนี่หว่า หนักอยู่บูต่อมา varus S ครับ น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ผมให้ S ใน patch นี้นะ เพราะว่าอะไร มันปรับ damage ใหม่ เรื่องของ skill 2มันอะ โคตรจะแรงแรงกับแรงมาก หมายก้อนมากเลยอะ ยิงระเบิดอะครบ3 stack ก็ยิงโต้มทีระเบิดโคตรแรงเลยนะ varus อะแรงมาก แล้วไปได้ทั้งสองสาย สายปืนก็ได้ สายยิงไวก็ได้ แรงสุดๆเลย varus patch เนี้ย ultimate ก็ดี คุมไปหมด แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดู varus คือตัวที่แบนเยอะที่สุดในเซิร์ฟจีน Challenger นะ 41% แบนเยอะมาก แล้ว pick rate สูงมากเลย 17% win rate ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ เกือบ 52% คือแบบว่าสุดๆอะ varus patch เนี้ยเก่งมากอ่ะเพียว่าไง varus
โอ้ตัวนี้มันต้อง S อยู่แล้วแหละตัวมันเก่งเกินอ่ะคือมันแพ้แค่ตัว all in อ่ะคือถ้ามันโดน ยัดหนักๆมันก็ไม่ไหวแหละแต่ว่า damage มันเวอร์เกินอ่ะกดแบบ up สองนำเงี้ยยิงสี่ห้าทีอีกทีมก็ตายแล้วอะมันน่าเกลียดไปอ่ะ
น่าเกลียดจริงโคตรน่าเกลียดเลย แทงก็แทงเถอะแม่ง burst แบบครึ่งหลอดเนี่ยบ้ามากบ้าที่ไหนโคตรน่าเกลียดเลย varus โอเค อนุทินเพียว
ทวิตเหรอคืออันเนี้ยเขาไปฝึกเล่นมาเยอะมากไอ้ทวิตอ่ะคือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ tier C นะ ตอนนี้มันก็คือพอมัน buff ลูนามามันก็เลยพอเริ่มเล่นได้อะแล้วก็จะแบบ B แบบท้ายๆเลยอะมันก็ไม่ไหวอยู่ดีอะแต่ว่าไม่น่าถึงขั้น main เล่นอ่ะคือมันยังเล่นได้อยู่อ่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างหนักอ่ะ คือมันต้องใช้ item สักสามชิ้นอ่ะมันถึงจะเล่นได้อ่ะตัวเนี้ย
โคตรเห็นด้วยเลย อนุทินเนี่ยแม่งแบบเป็นตัวที่ win rate โคตรต่ำอ่ะพูดตรงนะ คืออยู่ที่ประมาณ 48% น่ะ แล้วแบบว่าโคตรจะพูดตรงนะแบบ buff มาคือไม่แรงเลย มันควรจะแรงกว่านี้ไป แต่ก่อนอ่ะ ผมพูดตรงอะนะ ตอนที่มันแบบว่าเข้าเกมใหม่ๆผมให้ S คือโคตรจะเก่งเลย แล้ว Twitch AP อ่ะแม่งโคตรน่าเกลียดมากเลย แต่ patch เนี้ยมัน ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้จริงๆแหละ Twitch อ่ะ ผมให้ B ครับผม ต่อมา บังนี่ก็ ผมว่า mid lane เก่งกว่า AD นะระยะมันสั้นไปสำหรับ AD อ่ะพอระยะมันสั้นอ่ะในเลนมันก็เล่นยากมันเหมาะกับการเป็นว่าเป็นสาย gank วิ่งมาจาก mid lane ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยบังมันแพ้เรื่องระยะเลย damage ไม่เถียง damage พอใช้ได้อยู่แต่ว่าเรื่องระยะนี่คือหนักไปสำหรับบังไง C ครับผมเพียวว่าไง
อันนี้คืออักษาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหตัวนี้ถ้าเอาไป ADC นี่น่าจะ C เลยแหละเพราะว่าตัวมันแบบมันต้องได้ยิงตัวเดียวนะคือถ้ามันยืนเลนคู่มันก็ต้องยิงสองตัวแล้วแถมโดนกดเลนง่ายด้วยก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเอาไป AD ด้วยตอนเนี้ยเอาไป C ดีกว่าน่าจะยากเลยแหละถ้าเล่นนะ
บางแม่งหนักอะหนักจริงทิสนาอีกตัวหนึ่ง buff มาละหลังจากที่มันแบบว่า โดน nerf ไปหนักมากๆเลยแต่ก่อนมัน S เว้ยเพราะว่ามันแบบว่า all in skill 2 skill 3นี่คือ2 3 1อ่ะเวล3นี่คือฆ่าได้เลยอ่ะในเลนอ่ะ แล้วก็เวล1ในหยิบไป mid lane ก็ได้หยิบไป ADC ก็ได้โคตรจะเก่งเลยทิสนาใน patch ที่ก่อนหน้านี้นะแล้วมันก็ nerf ไปหนักมาก nerf skill 3 nerf damage base damage nerf เลือด แล้ว patch ปัจจุบันนี่คือ buff มานิดนึง แต่ก็ยังไม่เก่งอยู่ดีนะ patch นี้ B ครับผมทิสนา
ทีละหน้านี้ยังไม่ลองเล่นเลยหลังจากปรับใหม่อ่ะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่ว่าก่อน buff เนี่ยเขาให้ tier C เลยเพราะว่าตัวมันแบบมันโดดเข้าไปแล้วมันตายเองอ่ะคือตัวที่
โคตรกาก
all in มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแบบไป all in เขาแล้วเราตายเองอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ แต่พอมัน buff skill สามมาก็ไม่รู้ว่ามันเก่งขึ้นหรือเปล่านะคือตอนนี้มันก็กลายเป็นตัวฟาร์มแล้วก็รอ
ใช่
late อย่างเดียวแล้วอะคือ กว่ามันจะ late อ่ะมันก็ค่อนข้างช้าเอาจริงๆก็น่าจะ tier เดียวกับทวิตนั่นแหละ
tier B ครับผมนั่นแหละ ต่อมากากัสผมขอพูดเร็วๆไปแล้วกันนะกากัสลักคาม่าไอพวก AP พวกเนี้ย C เพราะไม่มีคนเล่น นั่นแหละพูดเร็วๆเร็วๆไปเลยนะอ่ะ แล้วก็ไอมอร์กาน่าด้วยมอร์กาน่า APC ก็อยู่ C อ่ะถึง CC ตัวสุดท้ายละก็คือผมขอให้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายกันต่อมาคือคาริสตาคาริสตาเป็นตัวที่กากที่สุดในตำแหน่ง AP เอ้ยในตำแหน่ง AD นะ win rate อยู่ที่ 46% โคตรน้อย pick rate อยู่ที่ 2% win rate ban rate อยู่ที่ 0% หมายความว่าอะไร ไม่มีคนเล่นต่อให้เล่นก็ไม่ success คาริสตา tier C ครับมีแต่ไม่เล่นเท่านั้นแหละเพียงว่าไงคาริสตา
โอ้ฮาริต้าที่คือเขาเล่นเยอะมากนะในตอนเนี้ยคือมันเป็นตัวที่ออก item แปลกมากเลยคือหมายถึงว่าคือตอนเนี้ยคือลูนานมันดีใช่ไหมคือตัวที่ออกลูนานมันดีหมดเลย แต่ว่าตัวเนี้ยต่อให้ออกลูนานไปก็ยังไม่เก่งมากนะหมายแล้วก็มันก็เป็น AD ตัวเดียวด้วยที่ว่าออกแทงได้แล้วก็ตัวเนี้ยเขาน่าจะ C ว่ะมันแบกเกมไม่ได้อะคือเลนมันแบบคือมันข้อดีมันคือมีแค่เลนอย่างเดียวอะคือเลนมันเก่งมากเลย พอออกนอกเลนไปคือถ้ามันไม่ได้แบบชนะเลนอะมันก็เอาจริงมันแบกไม่ได้แหละปัญหาของตัวมันอะ คือมัน buff มามันดีนะแต่ว่า item มันก็ buff แบบ buff มันสุดๆอะแบบ patch มันเอื้อมันมากๆเลยอะแต่ว่ามันแบบ ค่อนข้างยากอยู่อะ
ผมว่ามันบางบางแล้วก็ damage ไม่สุดระยะก็สั้นหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้สำหรับเอคาริสตาเนี่ย ยากยากมาก C ครับผม ต่อมาซีเวียซีเวียเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะซีเวียเก่งนะ ยัง snowball ได้ดีอยู่ แต่ว่าระยะมันสั้นกว่าชาวบ้านแค่นั้นแหละ snowball ดี ultimate ดีมาก skill เคลียร์ creep ก็ดี ไถบ้านก็แรงไถบ้านก็ไว A ถึง A บวกนะ เพียวว่าไง
โหซีเวียนี่เขาว่ายากอ่ะเขาว่า patch มันไม่เอื้อมันเลยซีเวียนี่เขาให้ B เลยเพราะว่าตัวมันแบบ คือมันเคาน์เตอร์พวกตัวที่ว่าดันเลนอ่ะเคาน์เตอร์เคสลินอะไรเงี้ยเคาน์เตอร์พวกตัวที่ดันเลนแล้วก็ poke poke เงี้ยคือเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วมันเจอตัวฟาร์มเนี่ยมันเล่นยากมากเลยแบบเจอเวนเจอทวิตอะไรเงี้ยคือมันก็แบบให้ทวิตมันฟาร์มฟรีอ่ะคือเขาว่าตัวนี้มันลำบากอยู่อ่ะคือเจอ varus เงี้ยก็ต่อให้กัน ulti ได้มันก็ยังลำบากเลยอ่ะเพราะว่าไม่ B ไม่ B ต้นๆก็ A ลบอ่ะ
ถ้าเกิดเพียให้ A เพียให้ A ผมให้ A ก็อยู่ A นะ มันฟาร์มไวจริงแต่แบบ ผมว่ามันแพ้เรื่องระยะไง ผมเลยให้ A บวกถึง S ไม่ได้ ต่อมานิล่าโอ้โหในจีนนะเขาเล่นแต่นิล่าป่ากัน แล้วแม่งแบบว่าเป็นซูเปอร์แมนเลยนะ แม่งแบบฟาร์มโคตรไวเลยไม่รู้เพราะอะไร แต่มันเริ่มหายไปจาก meta แล้วไอ้นิล่าป่าส่วน AD เนี่ยผมว่ามันไม่เก่งเลย ในเลนก็ยืนยาก late game ก็ไม่สุด C ครับผมมีแต่คนเล่น main เท่านั้นแหละ เล่นนิล่าป่าไอ้ duo lane นิล่านะ เพียวว่าไง
ควรน่าจะมันเล่นยากไปหน่อยตรงที่ว่าการฟาร์ม creep มันต้องใช้ skill หนึ่งในการฟาร์มอะคือเขารู้สึกว่าคือตอนเนี้ยคือ patch มันก็ค่อนข้างเอื้อมันนิดนึงนะตรงที่ว่า sup มันเล่น sup heal กันเยอะอะคือตัวมันเล่นกับ sup heal ดีอะแต่ว่าเขาว่ามันเล่นยากอยู่ดีอะตรงที่ว่าเลนมันต้อง skill หนึ่งให้โดน creep เงี้ย คือถ้า skill หนึ่งไม่โดนตัวมันก็เล่นไม่ได้เลยอะเพราะว่าน่าจะ C แหละ
ต่อมาเอาสุดท้ายอะเพียวเวน
เวนนี่ก็ยากเหมือนกันเพราะว่าคือตัวมันเขาว่ามันแย่กว่าทวิตอีกนะคือทวิตมันยังแบกเกมได้เวนนี่มันแบบ ต้องแบบฟาร์มแบบฟาร์มเยอะอะแล้วก็ตัวมันแบบ เคลียร์ creep ก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะเจอพวก lane bully ก็ไม่ไหวเจอพวกตัว all in ก็ยากอ่ะคือมันง่ายอย่างเดียวคือเจอพวกซีเวียชื่อหรือเจอพวกตัวฟาร์มอะไรเงี้ย เขาว่ามันก็ค่อนข้างแย่อะแต่ตัวก็ไม่ได้ถึงขั้นตัว tier C อ่ะค่อนข้างแย่อยู่ตัวเนี้ย
ผมว่าถ้าเกิดในเทียบกันแล้ว ผมว่าเก่งกว่าทวิชหน่อยหนึ่งเพราะว่าอะไร ไอ้ทวิชเนี่ยมันต้องหวังพึ่ง skill 3ในการยิงมัน stack หลายทีแล้วระเบิดใช่ปะ แต่ไอเวนเนี่ยยิงมันไม่ต้องพึ่งอะไรเลยยิงเดียว และอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ผมเจอ sup tank เยอะมาก เจอไอ้พวกถึกๆเยอะชิบหาย ถึงแม้ว่าต้นเกมอ่ะเวนมันจะแพ้เลนนะแต่ว่า late game อ่ะมันเอาถึงใจไงมัน late มันเกิดไง ผมว่า late game เก่งกว่าไคซาใน patch ปัจจุบันนะ แรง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 ใช้ได้เลย แต่ว่าต้นเกมเล่นยากไปหน่อยวะ B นะไปอยู่กับทวิชนั่นแหละ tier เท่าๆกันเพียวเพียวว่าไง
ได้ tier B ก็ได้ได้ tier B ได้อยู่แล้วตัวเนี้ย
โอเค ขอสรุป meta นี้ก่อนแล้วกันครับผม meta เนี้ยเป็น meta ที่เน้นเลนเหมือนเดิม เกมไวเหมือนเดิม แต่ว่าแชมเปี้ยนที่ชนะเลนมันก็ยังต้องไปต่อให้ได้ ส่วนแชมเปี้ยนที่เป็นเน้นฟาร์มชิบหายไววอดอะ AD สาย late game พวก hyper carry อะเล่นยากยากจริง เราสังเกตดูนะ varus ลูเซียน ซาย่า ซามิล่า แล้วก็จิน พวกเนี้ยคือเก่งในเลนหมด ใน snowball หมดเลย ส่วนไอ้พวก hyper carry ทั้งหลายอะไคซาทิสนาไอ้จิงอะไรพวกเนี้ย late game มันเก่งจริงแต่ว่ามันเล่นยากเกินไปหน่อย ใน patch นี้นะ เพราะว่าคุณแบบเอาตัวรอดในเลนไม่ได้เลยพอคุณเอาตัวรอดในเลนไม่ได้เงินคุณตาม damage คุณไม่พอ เสีย objective เสียมังกรตัวแรกเสียมังกรตัวที่2แล้วก็เสีย Baron ตาม step กว่าจะฟาร์มเงินกลับมาก็ late game ละบ้านคุณก็แตกหมดละ นั่นแหละเล่นยากครับผม patch นี้ผมว่าเป็น AD ต้นเกมจนถึงกลางเกมซะมากกว่านะในยุคนี้นะเพียวว่าไงอ่ะสรุปให้หน่อย
ก็ผมว่าถ้า AD ตอนเนี้ยถ้าจะ เล่นจริงๆก็หยิบ varus นั่นแหละคือแล้วก็ เลือกตัวเคาน์เตอร์ varus อะแบบพวกลูเซียนพวกซามิล่าอะไรพวกเนี้ยคือ varus มันแพ้ตัว all-in อะหรือว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวพวก all-in ไม่เก่งก็หยิบพวก จินอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยที่ว่าแบบพอ late game แล้วก็สู้ varus ได้แน่นอนอะผมว่าตอนเนี้ยคือ ADC คือถ้าไม่อยากเจอ varus ก็แบนไปเลยอะผมรู้สึกว่า ADC ตอนเนี้ยคือ meta มันเริ่มช้าลงอะคือมันก็เริ่มเล่นตัว late game ได้มากขึ้นแหละแต่ว่าก็ถ้าถามว่า hyper carry จริงๆมันก็ช้าไปหน่อยอ่ะ ก็คือถ้าตัวที่เล่นกลางเกมมันก็เล่นได้มากขึ้นอะตอนเนี้ยผมว่านะ
ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก่อนจากกันนะก็ฝากนิดนึงนะสปอนเซอร์ของผมเองครับผมก็นายทุนประจำช่องนะก็ลุดช็อปครับผม เติมเกมดีเติมเกมไวไม่มี refund นะลุดช็อปเกมมิ่งนะครับทักไปในเพจได้เลยนะหรือว่าจะ add ไลน์ใน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ 1,500 บาทได้10,000ไวคอเลยนะไม่มี refund เพราะว่าเจ้านี้เขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับผมก็ฝากกันด้วยนะสำหรับลุดช็อปครับผมขอบคุณมากนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่นะตอนนี้มากๆเลยนะผม Edwin X นะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Edwin X ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ